ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวกันค่ะ จังหวัดที่เราจะไปในวันนี้นะคะ ใกล้กรุงเทพมากๆนะคะ นั่นก็คือนครปฐมค่ะทุกคน และวันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวคาเฟ่ตามแฮชแท็กกันค่ะ แฮชแท็กวันนี้ของเราที่เราใช้ค้นหานะคะ นั่นก็คือแฮชแท็กคาเฟ่นครปฐมค่ะทุกคน ไปกันเลย คาเฟ่แรกนะคะที่เรามากันชื่อคาเฟ่ว่าคารินคาเฟ่นะคะหนองน้ำนี้ เป็นที่อยู่ของจระเข้น้ำจืดเอาไม่ใช่ล้อเล่น
요즘 사람들은 더 이상 편지를 쓰지 않아. 왜 yeah. 문자 하나에 다 담길까 그 많은 얘기가 마주보고 하긴 어색한
ร้านน่ารักมาก ข้างในคือแบบร่มรื่นมากนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราเข้าไปสั่งเค้กมาเรียบร้อยแล้วคือเค้กก็น่ากินมาก ถ้าอร่อยเดี๋ยวจะบอกว่าอร่อย ถ้าไม่อร่อยก็จะเฉยๆ ถ่ายให้ดูเฉยๆ
사랑해 좋아해 촌스럽지만 이렇게 고백해 멋은 없어도
ค่ะ คาเฟ่ต่อไป ลุย
유치해 미안해 하지만 내 맘 You don't know 그 어떤 세련된 말로도 대신 못해.
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Summer Bloom นะคะ ก็จะเป็นธีมแบบว่า homey homey หน่อย แล้วก็เดี๋ยวด้านหลังอ่ะจะมีเป็นเหมือนสวนเลมอนนะคะ ก็เดี๋ยว เรามาถ่ายรูปกัน
어떤 표정들을 지을까 이 편지를 받을 즈음에 넌 상상해보는 너의 얼굴 빨리 보고 싶어.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวร้าน Summer Bloom Cafe กันนะคะ ร้านนี้น่ารักมาก ก็จะเป็นธีมแบบเป็น homey homey เหมือนเป็นบ้านนะคะขาวๆ แล้วก็ด้านหลังคือ signature ของเขาเลยก็จะมีสวนเลมอนปลอมให้เราถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปมาสวยเลยนะเขาเซตมุมไว้ดีมาก จะมาเดี่ยวมาคู่หรือว่าจะมาแบบเป็นแก๊งเพื่อนสาวอะไรเงี้ยก็ถ่ายได้สวยมากนะคะ เพราะว่าเขาจัดสถานที่มันดูไม่ทึบนะคะ เพราะฉะนั้นพอมันสว่างแล้วมันขาวมันโปร่งๆอ่ะกล้องมือถือก็สามารถถ่ายได้สวยนะคะ คือเขาว่าจะมีกฎว่าถ้าจะมานั่งหรือว่ามาถ่ายรูปในร้านนะคะ ก็ต้องสั่งคนละ1เมนูจะเป็นน้ำหรือเป็นขนมก็ได้นะคะ เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แปลก เพราะว่าส่วนใหญ่คาเฟ่สมัยนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะคือตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังนะว่าอาหารจะแบบอร่อยน้ำจะอร่อยใช่ปะเนี่ยคือเอากลับมาด้วยทุกคน อร่อยสตรอเบอรี่โซดานะคะที่หนูสั่งแล้วก็อีกแก้วหนึ่งเป็นชาไทยซึ่งอร่อยอร่อยแบบแนะนำเลยทุกคนถือว่าชอบนะคะ ทั้งเครื่องดื่มทั้งบรรยากาศแล้วก็พนักงานคือโอเคนะวิวข้างทางของนครปฐมก็จะประมาณนี้นะคะ จะเป็นแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งนานะแล้วก็ เป็นพวกสวนผัก ต่างๆนะจ๊ะ
Come on, one, two. Hey, stop 창을 책임해.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Autumn Taas นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อันนี้เป็นช็อกโกแลตฟัด ทะดำ มาดูกันว่าอร่อยไหม ถ้าอร่อยจะ หลับตา2ที โอเคปะ แต่ถ้าไม่อร่อยหลับตาทีหนึ่ง <laughs> โอเคเลย เดี๋ยวมาลองชิมอันนี้ อันนี้ดี ไม่หวานมาก อันนี้เป็นชาไทยนะคะ
많은 사람들 속에 you.
คนอยากแนะนำนำเหนอ รองเท้านี้แบบใส่สบายมากเลยอะ แล้วสวยด้วยเป็นสี rose gold นะคะ
비춘 달도 그대 앞에
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Simple Plan X River นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านเป็นยังไง แต่ว่าแบบหนู save ร้านนี้ไว้นานมากแล้วอะคือแบบร้านน่ารักมาก เข้าไปข้างในกัน เรามีเรื่องอยากอวด นี่จะให้ดูกางเกง เป็นกางเกงที่ในคลิปที่เราพาไปซื้อของมือสองอะทุกคน กางเกงตัวนี้40 บาทเองอะเอามา match กับชุดไปคาเฟ่แบบนี้แล้วแบบ ใส่สบายด้วย
뻔한 얘기지만 널 보면 그냥 좋아.
ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ ร้านเป็นแบบ open นะทุกคนก็คือแบบว่าไม่มีแอร์นะคะ ส่วนใหญ่อะนะคะ คนที่มาก็แบบอยากจะไปนั่งริมน้ำตรงนั้นนะ ซึ่งตอนนี้เราแบบเป็นคิว standby เพื่อที่จะรอไปนั่งตรงริมน้ำตรงนั้นนะคะ
Time to the
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจะมารีวิวสำหรับคาเฟ่ Simple Plan X River นะคะ คือบรรยากาศดีติดริมน้ำคาเฟ่ ตกแต่งดีอ่ะมาตอนเย็นก็คือแบบโคตรชิลโคตรดี น้ำก็ วันนี้เป็นวันอาทิตย์คนเยอะมาก คนแบบโต๊ะเต็มตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวด้วยนะคะ หยุด 3 วัน สิ่งที่เขาต้องแบบปรับปรุงอย่างรุนแรงเลยก็คือเหมือนเขาจัดการคิวโต๊ะแบบงงๆอ่ะทุกคน คือวิวที่ดีที่สุดของร้านก็คือริมน้ำใช่ปะแล้วมันมีอยู่ประมาณ 4 โต๊ะได้มั้ง แล้วทีเนี้ยเหมือนกับทุกคนอ่ะก็ต้องการที่จะนั่งริมน้ำนั่นแหละ เพราะว่ามันชิลมากๆ ทีนี้เหมือนเขาอ่ะ คือจะบอกยังไงเดียเขามาถามเราว่าแบบจะนั่งริมน้ำใช่ไหมคะ งั้นนั่งตรงนี้รอก่อนไหม เราก็คิดว่าโอเคเขาคงจัดคิวเอาไว้ให้แล้ว ถ้าสมมติว่ามีโต๊ะริมน้ำที่ลุกปุ๊บ เดี๋ยวเขาจะมาแจ้งเราเนาะเพื่อให้เราอ่ะขยับโต๊ะไป แต่ทีนี้มันก็ งงๆอ่ะทุกคนคืออยู่ๆคนที่มาทีหลังก็ได้นั่งริมน้ำเลย แล้วคิวมันก็แบบสลับกันมั่วซั่วไปหมดนะคะ จนแบบเราก็นั่งรอมาสักพักอะสักพักใหญ่เลยเกือบเกือบชั่วโมงนะคะ จนแบบ สงสัยอะก็เลยไปถามเขาว่าเออขอโทษนะคะแบบโต๊ะริมน้ำนี้ถึงคิวแล้วเมื่อไหร่เราก็นั่งรอเราก็แบบอยากจะมาถ่าย vlog ให้ทุกคนดูอะเนาะแบบเฮ้ยบรรยากาศมันดีนะมันชิลจริงๆเพราะเรามาถึงแล้วมันชิลจริง ๆ มันดีมากนะคะ แต่พนักงานก็บอกว่าอ๋อ ถ้ามีคนลุกแล้วก็ไปนั่งได้เลยค่ะ เราก็แบบอ้าวไม่เหมือนตอนแรกที่บอกแล้วนี่ว่าแบบให้เรานั่งรอ ให้เรานั่งรอคิว เออเราก็แบบ อะไรวะงงอะเพราะว่าคนรับคิวก็คนนึง คนเรียกให้นั่งก็คนนึง คนรับออเดอร์อาหารก็คนนึงทีนี้เหมือนเขาไม่ได้คุยกันอะก็แนะนำว่าตอนเย็นบรรยากาศดี ถ้าอยากนั่งริมน้ำก็ให้จ้องไว้เลย ถ้าใครลุก ก็เข้าไปชาร์จไว้เลยค่ะทุกคน ไม่ต้องรอคิวแต่อย่างใด เพราะถ้ารอคิวก็จะไม่ได้นั่งนะอ๋อแล้วก็ร้านนี้นะคะ สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยนะ เห็นมีคนพาน้องหมามาด้วยนะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ครามาคาเฟ่นะคะ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่นะที่เราจะมาแวะกันในทริปนี้นะคะ คือคาเฟ่นี้จะเป็นแนวๆแบบมินิมอลนะคะทุกคนมันก็จะเหมือนคล้ายๆแบบสไตล์แบบ LA อะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่นี่มีลานสเก็ตบอร์ดด้วยนะคะ
우회전 taking a right to join a lane. 눈치 보면서 들어가 할 때 찾아. 나머진 바빠 개솔레.
โอเคค่ะทุกคนเที่ยวตามแฮชแท็กคาเฟ่นครปฐมทุกคาเฟ่ก็คือสวยหมดทุกคาเฟ่เลย คลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้นะคะ มีใครชอบคาเฟ่ไหนเป็นพิเศษบ้าง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย